ส่วนของเจ้าผู้สร้างโลก ขอโปรดขอโปรดโปรดเถิดเจ้าค่ะบัดนี้สิบเก้าอันตรายสิบกันสามวิวาทห้าล้มละลายพินาศไป ขอให้ข้าพเจ้าหมดภัยอันตราย แล้วทำมาหากินรุ่งเรือง ให้กิจการรุ่งเรือง ให้การค้ารุ่งเรือง กิจการทุกอย่างเจริญก้าวหน้า ให้เงินทองไหลมาเทมา ให้มีโชค
โดยไม่ขาดสาย ให้ร่าเริงแจ่มใส
อยู่เป็นอยู่เย็นเป็นสุขในครอบครัว ภายในบริวารโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างยิ่ง ภายในตัวข้าพเจ้าตลอดกาลและนานเทอญสาธุ เอาไปอ่ะ
น้องขอตัวเล็ก
กินไม่ลงเลย เดี๋ยวพ่อลงให้ดีกว่า แม่ให้แม่ถ่ายต่อ ลงไปก่อนเลย
จะไปให้แม่เบิ้ง
จับแม่ดูให้แม่ดูก่อนเลย
นี่ปล่อยเต่านะคะ
นี่ปล่อยเองไหมลูก
ไปหันมาให้ดูนะอ่าโตๆนะ เออ ปล่อยเต่านะคะสามตัว
ของหนูน้องลอยนะ